แหนมหน้าข้างซ้ายก็หัก ตั้งแต่นานแล้วครับหักนานแล้วนี่ มาเลย
กล้องไหม
โอ้ยเตรียมข้างหลัง
ออกสอง
โอ้ยจะมา
สอง
เอาปาดวันออกสองอีหลีนะ มักย่องมักย่อง
ไม่ไม่มีนั่นน่ะ
สิบล้าน
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ไม่ นี่ไหม
เอาพร้อมมาสิดิ
ว่ำอีกแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาลองเอ่อเจ้าเบนเทนครับ หลังจากที่ ติดเทอร์โบ เอ่ออะไรนะ F อะไรนะ F
จี เอฟ ศูนย์แปด
ฮะ
จี เอฟ ศูนย์แปด
ที เอฟศูนย์แปด นะครับโดยช่างโมด วาวซิ่งสปริงโต นะครับเอามาลองครับเจ้านี้ หลังจากที่เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันมาแล้ว ไหวไหมเนี่ย
นี่หมดแล้ว เอาหนึ่งเนี่ยนะมันเนี่ย
เต้เอาไหม
สามสิบหรอวะ ยังนะ
อันนี้ยังไม่อัดหนักนะครับ ยังไม่ชินเกียร์นั่นว่าเรา
ขับรถนะ
ว้าวโจ
เป็นไหน
โอ้สมพอเราว่าเพิ่งไทยนี่มันสบายมันแน่อีหลีตัวนี้ไหม
ไปรถมันเป็นเครื่องแค่นี้เหรอ
เออ
วันนี้เครื่องเครื่องซีนี่ออกมา ทำตัวประกอบได้ไหม
พูดขึ้นไวมากครับ
เป็นที่ห้าประมาณ เป็นที่ห้า
อ่า แต่ควันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ ควันจางๆ
ไม่พอ
ควันจางๆ แล้วไปลองแบกดินดู ความร้อนก็ไม่เท่าไหร่ครับปกติ
ทุกอย่างปกติแต่มันไม่ปกติ
อย่าง
ทุกอย่างปกติแต่มันไม่ปกตินะ
ว่ายเว้าดี
มันแบบนี้ก็ก็ไม่
พวกมาเลยเขาก็เทศ โอ้มันไปอยู่สมองกันเลยพวกมาเลยไหม
มันบอกว่ามันอยู่อย่างนี้แหละครับอะไร
<laughs> สั่งหมดแล้วถามมาอยู่อย่างนี้เลยครับประเด็น
อย่างนี้หรืออะไร
เงือดไหล เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทางเข้าบ่อดินกันครับ โอ้หล่อพอไหมเถอะวะ แต่กูนี่แปรดับแล้วเนี่ย เออ
นั่นเลย
เสียต้นอยากติดน้ำมันเนี่ย เทอร์โบ บอกสิบล้าน <laughs> มารอใส่ดินครับ เดินหอบด้วยกันเดียวทำงานนี่
อืม
เดี๋ยวกันเดียวทำงานแล้วเรามาจะให้เราแกให้ไหมเนาะ
อืม
คิวเรา ลองดูบ้าง เตรียมกล้องเลยดิวัน แน่มาล่ะ เอาล่ะบอกคลิปลานอ่ะมึงเด้อบอกคลิปลานมึงเด้อ เอาล่ะ <laughs> คลิปลาน มีอย่างอยู่หลังรถปะ เขาเที่ยวรถ
ก่อนก็นำออกเลยดิ
เออเขาเที่ยวแล้ว ตั้งเต็มกล้องไว้เรื่อน อ่ะไปดูกัน กระจกปิดไม่ได้เลยล่างกระจกหลุด จับเต็มกล่องไปเลย เบนเทนไม่ได้ออกมาวิ่งนานมากแล้วครับ สองเดือนแล้วมั้ง พอยังพอยัง ใส่อีก แหนมหน้าข้างซ้ายก็หัก ตั้งแต่นานแล้วครับหักนานแล้วนี่ มาเลย
เอาคือพ่อไปเถอะ
เอาคือวางสันตัวบอกกันวางด้วยกันเลย
ใช่เดี๋ยวเต็มกล้องไหม
โอ้ยเตรียมข้างหลัง
ออกสอง
โอ้ยอย่าว่า
สอง
เอาป๊าดวันออกสองอีหลีนะ มักย่องมักย่อง
ไม่ไม่มีนั่นน่ะ
สิบล้าน
นิดแล้วนะ
เอาติดแล้วไม่ได้หรอก
มันมีแอร์เนี่ยมันมีแอร์เนี่ยเขามีแอร์นี่
เออติดแล้ว ป๊า
แต่คันเร่งมันไม่ได้
ด เอาของที่แห้งกันอยู่วัน
เหยียบร่องก็ล่ะกวงท้องหมาน่ะ
บ่
เพื่อ
เอา
จะหมดแต่ไม่หมดอ่ะ
อ๋อฟ้าพงเพิ่งจะรู้นะว่าความรู้สึกมันแตกต่างขนาดนี้
แอนแตกต่างมาเลย อ่อน
<laughs> เออไม่ทำงาน
ยี่นั่นเลยของไหมเย็นอ่อนกับครับเลย
อืม โอ้โอ้มันแน่นอนอีหลีว่ะ
โอ้
เอาตัวบอกไอออกเกียร์สองหันไอ้นึงว่ามันตัวโบเล่นนี่
มันออกสองเลยถ้ารถผมมาน่ะตะกี้น่ะ มองทีออกหนึ่งง่ายๆออกสองก็สบาย
อันนี้เขาขั้นเกียร์สองคือขั้นเกียร์หนึ่งตะกี้ดิเนี่ย อันนี้คือสองเป็นหนึ่งนะครับสมัยก่อนนี่คือเกียร์หนึ่งนะนี่ตอนนี้
ใช่สาม ได้
บอบอจะมักย่อง
บอสามแต่เขาไปยังสี่
ฮะ
สามแต่เขาไปยังสี่ เขาแตกกันเร่งเอาเขาอย่างนั้น
เนี่ยนึกดิ บอลูกยางจันเครื่องมันดิขาด
เรา
โอ้ป้า ดเกียร์สามนะคันนี่สินะ
มันเป็นลูกเป็นลูกเลยเนี่ยลักษณะนี่
บ่บ่ออก บ่ออกบ่ออก
บอกเลยเนี่ย
บ่ไอ้ว่าได้เหยียบเน็ก
แต่ว่าเราพอพอจัดเต็มให้มาไหน
เกียร์สามนั่นนี่ ขี่ รอบช้ามากครับเกียร์สาม โอ้เกียร์สองสามบางนี่แม่นหลุมหลายวะ
สาม เราช่วยสมรรถภาพทางการกายภาพนั่นเนาะ
ฮะ โอ้หลุมหลายๆนี่ก็สิสามติดเลยนี่
ของสามหยอดแหมสามเถอะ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 
เฮ้ เอาหาว่า
เอาได้
เฮ้ เอาอันนี้ก็มักย่องไปได้อีเลีย
นี่บางทีไม่เป็นสองนี่ เพราะสันมันเวียง
เอาสอง ขับสองคนนะครับเนี่ย
ว่ารถเราไม่มีเราต้องขับสอง
โอ้แห้งมันเหลืออีหลีวะ ฮึบ โอ้ฟ้าโถ
เกียร์เกมมันนี่
อ๋อมันก็ดันดีแต่วัน แล้วดูว่ามันจะขึ้นเกียร์ไหน
ผมนะครับ
อันนี้เกียร์หกเลยป่ะ ผมให้ดูควันนะ
บอกผมไปเลย
นี่หน่อยๆ เอาลองเกียร์ดู อ่า นี่มีควันแล้วป่ะเนี่ย มึงก็ยังสิดันทุลังขึ้นได้อีหลีเนาะ ควันท่วมแล้ว จางๆ ท่วมแบบจางๆ โอ้โห ยังขึ้นได้ครับ โอ้ย
ไม่หวังขึ้นนอกได้ปะเนี่ย แม่งกินสีใหม่
เออ โอ
ฮ้อน้ ฮ้อนกับฮ้อน
แน่นอนจริงๆ
ของดีมีคุณภาพ
เชื่อผม เสียงยังว่าตับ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 
นี่นะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เกียร์สามซะฮะ
สี่ สี่
สี่เลยป่ะ
เออ แล้วรถผมกับเขาซีเนาะ เจ้าอยู่เขาซีเลยมันกับผม
เอ๊ะ
เนี่ยเราก็ปล่อย
โอ้โห เขาขางไอ้สิยังบ่ละวัน
มันบอกผมแห้งเราเนี่ยแล้วมันเบือนคอยนะมัน ไปได้นะ เราไม่ต้อง ขับรถก็ดูขับรถร้อยสิบห้า
โอ้คุณว่าบ่ให้อัดแห้งไง
หลับคนมันฟาดเลยป่ะ
เอ๊ะ เขาบ่ให้ลากดิ
ลากเองกัน
เกียร์ความร้อนก็ ไม่ยังไม่เลยครึ่งครับ
กายคืนเลยเนี่ย
โอ้คนน่ะ
เออ
<laughs> เกียร์ความร้อนคน
ของไม่ของไม่ได้กันเลยเราเนี่ย เป็นจิ๊บจิ๊บไปเนี่ย
เออเราถือว่าเรา เราปลุกชีพ มันขึ้นมาได้โอเคนะ เดี๋ยวดูความความร้อนครับแล้วก็ น้ำมัน นี่ก็มีควันจางๆนะครับดันขึ้นเกียร์เจ็ด
รถได้ปะ
ได้
โอ้ยซื้อเยอะ
บูทก็อยู่ประมาณสามสี่ คันนอกไปเรียนล่องพอดีวะเนาะคันนี้เนาะ ผมว่าอยากเอาไปทำรถสไลด์อยู่คันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีงบทำถาดมันหรือเปล่า ไม่อยากขายแล้ว
มันแลนดีแล้ว
แลนดีแล้ว แต่ถ้าประหยัดจะได้วันนี้
ความเร็วมันขึ้นมาบ่ขึ้นแล้วเนาะ
บ่ขึ้น
ถ้าจีมันขึ้น
แล้วกี่ขึ้นอยู่ ดันเกียร์เจ็ดครับ บูทขึ้นห้า ปกติคันนี้มันก็เป็นเทอร์โบอยู่แล้วนะ มันก็เลย ต่างมือไปแค่นิดเดียวเอง นะครับแต่ว่า ผมว่ามันโอเคนะ
รถมีเบาหนามบางสิ่งนี่เลยเนาะ
มีมี อันนี้ไม่ได้เหยียบดันนะครับ เนี่ยบูทต่ำๆเลย ไม่ได้ไม่ได้อัดครับ ค่อยๆไปกลัวยางระเบิด ใส่เยอะ เหม็นสีก็เหม็นนะครับตอนนี้ <laughs> เออ
เมาก็เมาร้อนก็ร้อน แต่ทำไงได้ของใหม่ ทำใจได้
เพิ่นจะส่งทองมาเมื่อใดก่อน
อีกสองมือก็พอแล้ว โอ้ที่ถามบาทยังไงได้เราเป็นแบบ
บาทเดี๋ยวไปเห็นแอร์ก่อน เออตู้ตู้ข้างบนรั่วครับ เปลี่ยนตู้บนใหม่
เราบอกว่า
ล้างระบบ
เราบอกว่าเขามาจอดพี่เราหันนี้ออกไปเนี่ย
เออแมน
เออถ้าบางทีเปิดฟ้าท้ายมาได้วะ บางบางแนวนั้นนอนมาได้ด้วยนะ
ก็เป็นยัง เอ้ยเดี๋ยวมาขึ้นมาหล่นละ เออโอเคอยู่วันไอ้มักอยู่ ถือใจอยู่
แล้วทำไมไม่เชื่อน้องแต่เล็ก
มันบ่มีเงินนี่แหละเรียกบ่เสือ วันสามหกว่าขี้อย่าไปคอยหนึ่งกันดัง นี้เราเอามาลอง test test ได้
แต่ถ้าว่า อัน สองแปดหานี่
เห็นได้เลยนี่
นี่เขาได้ตัวเนี่ย
ตรงนั้นเดินหอบวะ เนี่ยเห็นเราเบิ้งนะเดินหอบด้วยนี่ เดี๋ยวสาม สามเพื่อเขาเดี๋ยวลงนี่ มีอาการเดินหอบเหมือนเดิม
นี่ก็สองแล้วเนาะ ซ้ำสิบหรอวะ สี่ไปเลย อันจะหลุด
โอ้โหดโพดวัน วันเล่นโหดเกินครับ เอาเดินไปเที่ยวเขาบอกอีกเฮ็ดจังไง เดินหน้าเข้าไปเนาะถอยหลัง
เดินหน้าไปหน้าน้ำแล้วก็ถอยหลัง
เออ
ผมเฮ็ดพร้อมกันสองคันเลยครับ เดี๋ยวผมโฟอีกคันหนึ่งอีก
กำลังมา
เนี่ย นี่ว่ามีแต่คนถ่ายเห็นเลยมีแต่เขามีแต่เสียเจ้าเดี๋ยวมารู้ว่าเราคิวท้องมันเลย ไอ้ว่าผู้ใดมีโอกาสไปเลยขึ้นสองเลยผู้เดียวได้ผมว่า
พอได้พอได้เดี๋ยวเห็นบางอย่างแนบหักแล้วข้างซ้ายเอาอีนี่มันเป็นยังไงมันฟงวะ
ได้ เต็มทาง
<laughs> เลี้ยวซ้ายว่าพ้นวะ
โยก
ได้โยกวะ
สองไปเลย
ได้โยกได้โยก
ก็ได้เหยียบดอกไปยังเหยียบแล้วเนื้อเนื้อไปเหยียบแล้วนะ
มันได้โยก เอา บ่ต้องใส่ เนี่ยเดินหอมเนี่ยต้องเห็นแล้วเบิ่ง
เอก
อืม
ลมลมบอก
อ๋อ
ลมบอกมั้งเนี่ย
เออ เออของแท้ว่ะ เมื่อกี้หมดแล้วนะหมดหมดแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่
เจ๊เจ๊ ไปมาถึง
ดำเมื่อคืนนี่วันไอ้ลืม
เนี่ย
น้ำมันดำมันออกหมด
โอ้แต่ดีนั่นเองเนี่ยเปิดฝาขางเอาไปโค้งไปเกียร์ลงดิ
เออ <laughs> มากดลงใส่กันนะบัดนี้ มากดลงใส่กันนะมันดำมันขาด อ่านว่าแล้วเขย่าแล้ว มันดำมันขาด เอา กองมันเริ่มครับ เอาไปจอดเอาไปจอดลงสถานี แต่มีอาการเดินหอบนะ ให้ช่างดูใหม่ เนี่ย อาการหอบเหมือนเดิมเลย